ใช่แล้ว ไม่มีใครดีเท่าจอห์นนี่อีกแล้วฮะจริง จอห์นนี่คือหมูที่น่ารักที่สุดนะในเกมนี้นะครับ ใช่ไหมจอห์นนี่ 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 ใช่ครับ เก่งมากจอห์นนี่ <laughs> นอกจากหมูในฟาร์มนะผมเรามีหมูที่เราสามารถขี่ได้ด้วยนะฮะนี่ ก็ผมเตรียมของตั้งชื่อน้องไว้แล้ว เราจะมาทำพิธีเปิดกันในวันนี้นะฮะ เอาล่ะทุกคนนะฮะมาเป็นสักขีพยานในการตั้งชื่อวัวผมกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่หมูนะที่เอาไว้ขี่ เอาล่ะเจ้าหมูตัวน้อย แกได้รับเกียรติจากหมูนับล้านตัวใน Minecraft แบบนี้ แกคือหนึ่งในกี่ล้านตัวก็ไม่รู้ที่แล้วก็อีกกี่ล้านตัวก็ไม่รู้ที่ยังไม่สปอน <laughs> จงเป็นเกียรติจงยินดี เอ้ยมีพยักหน้าตอบด้วย เออ แกนี่มันเลี้ยงเชื่อง แกนี่มันเลี้ยงเชื่องจริงๆ ไม่เหมือนไอ้ม้าตัวนั้น ไม่เหมือนเจ้าม้าตัวนั้น ไม่ต้องมามองหันไปเลย ไม่คุยด้วยแล้ว แกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกจะมีชื่อว่า จอห์นนี่ เย้ทุกคนปรบมือ ทุกคนปรบมือทุกคนปรบมือ นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกจะมีชื่อว่าจอห์นนี่โอเคไหมจอห์นนี่ชอบชื่อนี้ไหมจอห์นนี่ฮะจอห์นนี่ จอห์นนี่จอห์นนี่ จอห์นนี่ เฮ้ยจอห์นนี่ ตั้งแต่วันนี้ไป แกจะชื่อว่าจอห์นนี่ หน้าที่ของแกในวันนี้คือในทุกๆวันคือ อะไร อะไร ไม่ต้องไม่ได้คุยด้วย ไม่ได้คุยด้วย ไม่ต้องหันมา ไม่ได้คุยด้วยเลย ไม่ได้คุยด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายจะมีหน้าที่ในการปกป้องคอก คอกอะไรนะ คอกทุกคอก และต้นไม้ทุกต้นในนี้ โอเคไหมจอห์นนี่ จอห์นนี่ ใช่แล้วจอห์นนี่ โอเคนะจอห์นนี่ ฝากที่เหลือด้วยนะจอห์นนี่เพราะว่าเราจะพานายไปเดินเล่นนะ โอเคไหมจอห์นนี่ โอเคนะจอห์นนี่ เก่งมากจอห์นนี่ <laughs> ทีนี้เราจะไปถ่ายก้อนดินกันนะครับทุกคนนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปะไหนๆก็ไหนๆแล้วปะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ จอห์นนี่ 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 จอห์นนี่ฟังฉันนะจอห์นนี่ แกจะได้รับเกียรติในการ ไปขุดดินด้วยกันกับฉันในวันนี้โอเคไหม โอเคนะจอห์นนี่เดี๋ยวต้องไปเอารั้วก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปักรั้วไว้เวลาเราแบบเราทิ้งจอห์นนี่ไว้เอ้ยไม่ใช่ทิ้งสิหมายถึง เขาเรียกอะไรนะ แบบเวลาเราลงจากจอห์นนี่ใช่ไหมเราต้องเอาเชือกมัดจอห์นนี่ด้วยเดี๋ยวจอห์นนี่วิ่งนะทำอะไรก็ทำเลยหนูบ้าจริง <laughs> ซึ่งการที่เราจะขี่จอห์นนี่ได้เนี่ยนะเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่านี่ฮะ เราต้องเอาแครอทมาผูกกับเบ็ดตกปลานะครับผมใช่เพื่อที่จะให้เจ้าจอห์นนี่นะฮะเดินทางเดินสิไม่ใช่เดินทางเดินไปในทางที่แบบว่าเราต้องการนะโอเคจอห์นนี่พอไหมจอห์นนี่เดี๋ยวฟ้ามืด ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวขุดๆอยู่แล้วมีตัวอะไรมาโฉบจอห์นนี่ไม่ผมจะปกป้องจอห์นนี่จอห์นนี่ของพวกเราทุกคนจะต้อง ปลอดภัย
A few moments later.
นะฮะเอาล่ะจอห์นนี่ ไปจอห์นนี่ เก่งมากจอห์นนี่เราจะไปกันแบบ slow life นะฮะแล้วก็นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาปลูกดอกทานตะวันให้ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนนะ ใช่จอห์นนี่ค่อยๆเดินนะจอห์นนี่ นี่ฮะ สวยใครมาปลูกดอกทานตะวันให้ตรงนี้ก็ไม่รู้แต่สวยมากเลย นะครับผมเอาล่ะจอห์นนี่ วันนี้นายกับฉันจะไปขุดดินกันนะจอห์นนี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะจอห์นนี่ เราจะไปขุดกันตรงไหนดีอะจอห์นนี่อะจอห์นนี่ จอห์นนี่ จอห์นนี่ว่าไง
ผมว่าเดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่าครับ
อ๋อโอเคได้เลยจอห์นนี่โอเคเอางั้นนะไอ้ตรงนี้ก็ได้ป่ะจอห์นนี่
เอาตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้ก็ได้นะจอห์นนี่ดูไม่มีคนดี นะ โอเคไหมจอห์นนี่
โอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ฮะจอห์นนี่บอกมาแล้วนะ เนี่ยตรงนี้กำลังดีผมว่านะผมว่าแถวนี้กำลังดีนะจอห์นนี่ จอห์นนี่ จอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่หยุดหยุดหยุดจอห์นนี่หยุดไปหน่อยจอห์นนี่จอห์นนี่ตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้ดูไม่ค่อยมีคนนะฮะอ่ะจอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่เดี๋ยวอ่ะ เอาลงก่อนจอห์นนี่จอห์นนี่นายรอฉันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจอห์นนี่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไถหน้าดินตรงนี้นะฮะกลับไปเขาเรียกว่าอะไรนะกลับไป ต่อเติมฟาร์มของเราสักหน่อยนะใช้คำว่าต่อเติมเหมือนมันเป็นสิ่งปลูกสร้างจริงๆมันคือหน้าดินอะเอาดินไปเติมเฉยๆอะไรประมาณนี้นะฮะเย่จริงเนาะคุณใช่ไหมคุณทานุกิจริงจริง จริงผมว่าเราต้องลองทำดูแต่ผมยังไม่เคยทำเลยแบบว่าไฮไลท์ไมค์คราฟอะไรพวกเนี้ยจริงไหม ใช่ใช่ใช่ไหมจอห์นนี่ โอเค จริงนะฮะจอห์นนี่เป็นเด็กดีนะครับไม่เหมือนเจ้าม้าตัวนั้นแกมันดื้อเลี้ยงไม่เชื่อง ใช่แล้วนะผมไม่ได้พูดถึงม้าตัวไหนอยู่นะใช่ใช่จริงจริงจริง นะเอ็นดู ใช่ละผมเป็นคนที่คุยกับสัตว์ใน Minecraft ได้ทุกตัว นะครับโดยจินตนาการของผม นะครับผมจินตนาการสิ จินตนาการว่า
ผมว่าเดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่าครับ
ใช่ไหมจอห์นเน่
ใช่ครับ
เก่งมากจอห์นนี่ เก่งมากจอห์นนี่ เก่งมากเลยจอห์นนี่ตอนนี้เป็นเด็กดีไม่เหมือนแพรวพราวเฮ้ยผมไม่ได้พูดชื่อนะผมไม่ได้พูดชื่อนะ <laughs> แต่นั่นแหละม้าผมก็มีตัวเดียวเอา ก็นะใช่นะฮะจอห์นนี่นายนี่มันเป็นเด็กดีจริงๆฉันคิดไม่ผิดเลยที่อยู่ดีๆก็เดินไปเอาแครอทไป ออกมา เอาเดินเอาแครอทไปล่อนายมาที่ฟาร์มนายเป็นหมูตัวแรก นับล้านตัว ที่ ฉันเลือก มาเป็นคู่หูของฉันเลยนะ
A few moments later.
เฮ้ยน่าจะเยอะเกินแล้วอ้าวล่ะจอห์นนี่ได้เวลากลับแล้วจอห์นนี่จอห์นนี่ป่ะจอห์นนี่ป่ะเดี๋ยวตีไม้นี้ก่อน ตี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  เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะในการโอเคจอห์นนี่ไปกลับบ้านกันจอห์นนี่ ไปจอห์นนี่ let's go จอห์นนี่ จอห์นนี่อ๋อลืมหยิบอ่ะไปจอห์นนี่ไป เดินไปเลยจอห์นนี่ เอาล่ะค่อยๆเดินนะอย่าพาฉันตกเหวนะโอเคไหมจอห์นนี่ ไปเลยจอห์นนี่ไปเลยไปเลย น้องจะช้าแต่น้องน่ารักนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าว่าจอห์นนี่นะฮะ เอ็นดูจอห์นนี่ด้วยนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมจอห์นนี่ ค่อยๆเดินก็ได้นะทุกคนรอได้
ได้ครับ
โอเคเก่งมากจอห์นนี่ นายเป็นคนที่ฉันไว้ใจได้จริงเลย ไม่นายเป็นหมูที่ฉันไว้ใจได้จริงเลยจอห์นนี่และเราประทับใจตัวนายจริงจอห์นนี่ เก่งมากจอห์นนี่ ว่าแต่เสียงไมค์วันนี้ผมเป็นยังไงบ้างอะทุกคน มันเหมือนเดิมไหมฮะ จอห์นนี่ จอห์นนี่นายว่าไมค์ฉันเป็นยังไงบ้างอะจอห์นนี่
ก็ปกตินะครับ
เดี๋ยวเราเพิ่งเจอกันที่นายแอบไปฟังเสียงไมค์ของฉันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ หรือว่านายแอบมาดูไลฟ์ย้อนหลังของฉันอย่างนั้นเหรอ จอห์นนี่นายมันน่ากลัวกันไปแล้วนะ เอาละจอห์นนี่เก่งมากได้เวลาพักของนายแล้วนะจอห์นนี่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  จอห์นนี่ไปไหนจอห์นนี่มานี่มานี่จอห์นนี่มานี่มานี่ จอห์นนี่ จอห์นนี่มานี่จอห์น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 นี่ อย่านาย เออเราไปเปิดประตู เกือบเป็นเรื่องว่าจริง จอห์นนี่เป็น Starlighter จอห์นนี่นายเป็น Starlighter อย่างเงี้ยเหรอว่าจริงเก่งมาก อย่าลืมกด sub ด้วยนะโอเคไหม โอเคนะ